เรียกว่าฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ได้รับบัญชามาจากผู้บริหารว่าทำยังไงก็ได้ให้ พื้นที่ที่เราได้รับมอบหมายก็คือบริเวณบึงสีฐาน ซึ่งมีหอศิลปะวัฒนธรรม มีคุ้ม สีฐานมีคุ้มศิลปะวัฒนธรรม มีอะไรต่ออะไรเนี่ยให้มันเป็นพื้นที่แห่งการสร้างสรรค์ไม่ให้มันเป็นพื้นที่ตาย แต่คำถามคือ หอศิลป์เนี่ยมันต้องรับงานได้ทั้งจิตรกรรมประติมากรรม รวมทั้งภาพพิมพ์ด้วย จิตรกรรมกับภาพพิมพ์เนี่ยมันแสดงอยู่ใน indoor ได้อยู่ข้างในได้ แต่ ไม่เคยปรากฏที่มีงานประติมากรรมกลางแจ้ง เพราะฉะนั้นก็ได้นำเสนอว่าพื้นที่เราเยอะเยอะมาก 5,000 กว่าไร่ของมหาลัยในอนาคตเนี่ยมันจะมีประติมากรรมเต็มไปหมดเป็นเมืองศิลปะมหาลัยขอนแก่นคือเมืองศิลปะเหมือนกัน ก็เป็นแนวคิดก็เลยปรึกษาทาง คณบดีศิลปกรรมเมืองคณบดีคณะสถาปัตย์ซึ่งเกี่ยวข้องกับสร้างสรรค์แม้แต่คณบดี คณะศึกษาศาสตร์ซึ่งมีสาขาศิลปะศึกษาอยู่ที่นั่น เราจะทำยังไงให้หอศิลป์เราเป็นหอศิลป์ที่ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญทางศิลปะ เพราะฉะนั้นคำว่าแลนด์มาร์คก็คือเมื่อเข้ามาเห็นมันต้องจังงังเข้าใจก็จังงังมันต้องเฮ้ยโอ้โหมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำเนี่ยขอให้มีเงินถ้าเอาง่ายๆก็ ทำแท่นปั้นขึ้นมาแล้วก็วางวางวางซื้อซื้อซื้อก็วางแต่มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรในฐานะที่เราเป็นสถาบันอุดมศึกษาเรามี เครือข่ายกับมหาลัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างเข้มแข็งว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับศิลปะก็ทำ ด้วยเหตุนี้ท่านอธิการบดีท่านก็เลยบอกว่าทำไมไม่มีวิธีคิดโดยใช้เครือข่ายมันจะสนุกกว่าไหมแล้วก็แทนที่จะ ขอเงินมาติดตั้งอันนี้ก็เป็นนโยบายอันนี้ต้องเรียนตรงๆว่าเป็นนโยบายของท่านอธิการบดีก็เลยเป็นที่ไปที่มาวันนี้ นึกออกไหมจริงๆเราสามารถมีเงินแล้วก็ซื้องานปั้นมาตั้งแล้วก็จบ แต่มันไม่ได้บรรยากาศแบบนี้ พี่น้องมาเจอกันมหาลัยราชภัฏต่างๆราชมงคล ไม่มีเผ่าพันธุ์ โดยปกติพวกศิลปะบางทีมันก็จะ มหาลัยกรุงเทพมหาลัยศิลปากรมหาลัยนี้มันก็จะมีเชื้อสายเผ่าพันธุ์ที่เป็นสปีชีส์ใครสปีชีส์มันอยู่ แต่ณวันนี้ที่เรารวมกันเนี่ยไม่มีเลยคนจบศิลปากรคนจบจุฬาคนจบราชภัฏคนจบราชมงคลคนจบมหาลัยอะไรต่างๆเนี่ยก็เท่ากันพวกเราเป็นพี่น้องกันมันคือศักยภาพที่แสดงให้เห็น ก็เลยเอ้ยมันดี ที่ไปที่มา
จะติดตั้งเพราะฉะนั้นตอนนี้เชื้อโรคกำลังจะกลับมาในรอบสองของบ้านเรา
เป็นสองใช่
ตอนนี้เตรียมไว้อีก5 ลูก
จากที่ราบลุ่ม ที่ราบลุ่มสองฝั่งแม่น้ำไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำโขงแม่น้ำมูลแม่น้ำชีแม่น้ำสงครามแม่น้ำลำบริบูรณ์อะไรเนี่ยมันจะหล่อเลี้ยงแต่ทีนี้ วัฒนธรรมนี่มันจะก่อเกิดจาก ประเพณีวัฒนธรรมจากลุ่มแม่น้ำ
เปรียบว่างานชิ้นนี้เหมือนโลกใบหนึ่งที่มันประกอบไปด้วยคนใช่ไหมมันจะมีสัญลักษณ์ที่มันแทนค่าของความเป็นคนก็คือพวก อาคารพวกสิ่งก่อสร้าง กับธรรมชาติที่ผมใช้รูปทรงคล้ายภูเขา เพื่อจะบอกว่า โลกใบนี้นะครับมันต้องอยู่ร่วมกันทั้งธรรมชาติ
มันดูมีความเป็นจินตนาการเนี่ยค่ะโดยที่มหาลัยก็เป็นสถานที่ ให้ความรู้กับนักศึกษาใช่ไหมคะก็เลยอยากจะให้เสริมสร้างในเรื่องของจินตนาการนะคะเหมือนกับว่าทางเซรามิกเนี่ยมันจะมี space ค่ะเลยเราก็เลยต้องการที่จะสร้าง space ข้างในโดยที่ให้คนมายืนด้านนี้แล้วก็จะมองเห็นหน้าของแมวที่ไปทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ
เป็นประติมากรรมที่สื่อถึงเรื่องความเป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของ
แล้วก็
คนอีสานนะครับจะเป็นลักษณะ รูปทรงของ ใบเสมานะครับแล้วก็จะมี ลวดลายนะครับที่จะเป็นลายที่เกี่ยวกับ ลวดลายวัฒนธรรมในที่มันอยู่ในสิมนะครับแล้วก็จะเป็นลายนูนที่มันจะ ร้อยเรียงอยู่ในรูปทรงของใบเสมาตัวนี้
พอได้อย่างนี้แล้วเนี่ยวิธีคิดเนี่ยถ้าเรา มันสะท้อนให้เห็นการทำงาน ของคนทำงานถ้าเมื่อไหร่เราทำงานโดดเดี่ยว เดียวดายมขอแม่งอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นโครงการนี้มันกำลังจะบอกว่าการบูรณาการกัน การมีเครือข่ายกันการบริหารแบบพี่น้องการทำงานแบบพี่น้องเนี่ย มันได้ความสนิทสนมมันได้ประสบการณ์มันได้แลกเปลี่ยนมันได้แชร์ทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นมหาลัยราชภัฏเขาก็จะมีวิธีคิดของเขาเทคโนโลยีราชมงคลเขาก็มีวิธีคิดมหาลัยต่างๆก็มีวิธีคิดในบริบทของแต่ละมหาลัยแตกต่างกันเราก็ มาแลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆได้ทั้งความรู้ได้ทั้งวิธีเทคนิคเนื้อหาอะไรต่างๆมันทำให้งานศิลปะมีรสชาติ เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณในฐานะที่เป็นมหาลัยจัดก็คือมหาลัยขอนแก่นอาจจะแชร์อาจจะวนกันก็ตามเนี่ยครั้งนี้มหาลัยขอนแก่นต้องขอบคุณมหาลัยที่มาร่วม กว่า10มหาวิทยาลัยเนี่ยก็ถือว่าเป็นความร่วมมือเอาจริงเอาจังทำงานเพื่อทุกคนจะได้มีงานศิลปะไม่ได้จริงๆไม่ได้ทำงานให้กับมหาลัยขอนแก่นต้องพูดตรงไปตรงมาว่าการรวมตัวในครั้งนี้เนี่ยทุกคนเสียสละมาก นะครับเรามาทำงานให้กับแผ่นดินอีสานของเราเพราะฉะนั้นธีมคำว่าโฮมดินก็คือโฮมคือการรวมตัวของคนที่รักดิน เอาดินจากดินมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะความหมายคือโฮมจอมยุทธทั้งหลายต้องขอบคุณมีทั้ง ศิลปินชั้นเยี่ยมศิลปินยอดเยี่ยมศิลปินชั้นครูครูบาอาจารย์มีทั้งศิลปินอิสระมีใครต่อใครโอ้มาโฮมหมดเลย มาโฮมคนที่รักดินสร้างดินจากงานศิลปะ ต้องขอบคุณและอีกครั้งหนึ่งสำหรับ คณะในมหาลัยของเราเองไม่ว่าจะเป็นท่านคณบดีคณะสถาปัตย์ ก็ส่งคนมาร่วมเยอะแยะเลยโดยเฉพาะจากไอดีคณบดีคณะศิลปศาสตร์ก็ ส่งท่านอาจารย์ทางศิลปศึกษามาคณบดีคณะศิลปกรรมทุกคนก็มารวมกันและคณะต่างๆใน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มารวมกันเลยทำให้งานนี้ผมว่า หลังจากนี้ไปเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณเดือน2เดือนในการเตรียมงานเราจะมีนิทรรศการ ประติมากรรมกลางแจ้งชิ้นเบิ่มเทิมต้องใช้คำว่านี้ เมตร2 เมตรก็มีเนี่ยชิ้นเบิ่มเทิมครั้งแรกของมหาลัยขอนแก่นประมาณ40กว่าชิ้นอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์และถ้ามันประสบความสำเร็จครั้งต่อไปเราจะขยับจากอีสาน กลายเป็นงานโฮมดินครั้งที่2อาจจะเป็นระดับชาติโฮมดินครั้งที่3อาจจะเป็นนานาชาติอย่างนี้เป็นต้น ครับ